ธนาคารไทยพาณิชย์ปล่อยสินเชื่อ speedy lone วงเงินสูงสุด 5 ล้านบาท ผ่อนนานสูงสุด 72 เดือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปตามชมกันได้เลยครับ ทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้ปล่อยสินเชื่อวงเงินสูง ผ่อนสบาย นอนอยู่บ้านก็ได้รับเงินกู้ อัตราผ่อนเริ่มต้น แสนละ 2,700 บาทต่อเดือน อนุมัติไว รับเงินไว แถมปิดหนี้จบง่าย ไม่ต้องค้ำครับผม รายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้นะครับ บริการสินเชื่อบุคคล speedy lone จากธนาคารไทยพาณิชย์ สมัครสินเชื่อเงินสดได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน รับเงินสดเข้าบัญชีธนาคารพร้อมวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ และสะดวกสบายกับหลายช่องทางการผ่อนชำระครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน และไม่เกิน 5 ล้านบาท ระยะเวลาในการผ่อนชำระก็ตั้งแต่ 12 เดือนถึง 72 เดือนครับผม โดยวงเงินอนุมัตินะครับก็จะมีตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 5 ล้านบาท โดยวงเงิน 20,000 ถึง 30,000 บาท ก็จะผ่อนได้นานสูงสุด 24 เดือน วงเงิน 30,000 ถึง 90,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 60 เดือน และวงเงิน 100,000 ถึง 5 ล้านบาท ผ่อนได้สูงสุด 72 เดือนครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับผม ผู้สมัครจะต้องมีอายุระหว่าง 20-60 ปี รายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทต่อเดือนสำหรับพนักงานประจำได้รับการบรรจุเป็นพนักงานแล้ว และ 15,000 บาทต่อเดือน หรือกระแสเงินสดหมุนเวียนในบัญชีเงินฝากของกิจการย้อนหลังเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือนสำหรับเจ้าของธุรกิจ มีเลขหมายโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ครับผม ในส่วนของเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 เอกสารยืนยันตัวตนก็จะใช้เพียงสำเนาบัตรประชาชนเพียงอย่างเดียวนะครับผม เอกสารยืนยันรายได้ก็จะมีสลิปเงินเดือนปัจจุบัน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน และสำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 3 เดือนสำหรับพนักงานประจำ สำเนาหนังสือจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจากกระทรวงพาณิชย์ และสำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 6 เดือนสำหรับเจ้าของกิจการครับ บัญชีเงินฝากก็จะใช้สำเนาบัญชีเงินฝากหน้าแรกของธนาคารที่ต้องการโอนเงินเข้าครับผม สำหรับผู้ที่สนใจและต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรเข้าไปสอบถามที่ SCB Call Center เบอร์ 027777777 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อดีๆ ที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบให้กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ ทางช่องก็จะนำข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ